สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับเซียนขอนแก่นคือเก่าครับ สรุปผลหุ้น ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับ มาเบิ่งสรุปผลหุ้นกันนะครับสำหรับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด่นวิ่งรูด หนึ่ง กับ ศูนย์ นะครับพี่น้องครับสำหรับสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด หนึ่ง เอฟ ซี บ่มักวิ่งรูดหนึ่งกับไปวิ่งรูดศูนย์ได้คือเก่าครับพี่น้องสำหรับพ่อพ่อแม่พี่พี่น้องๆนะครับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก่านะครับบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใดถ้ามี หนึ่ง กับ ศูนย์ได้เฮแน่นอนครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งครับวิ่งรูดหนึ่งจับคู่ชุดเด่นอ่ะเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง วิ่งรูดหนึ่งจับคู่ชุดเด่น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ชุด เบิ้ลก็คือ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับพี่น้องสำหรับสายวิ่งสรูดเซียนขอนแก่นเน้นไปที่วิ่งรูดหนึ่งจับคู่เจาะเน้นๆไปที่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด นะครับส่วนวิ่งรูดศูนย์จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด เน้นให้ที่สี่คู่หน้าและก็สี่คู่ท้ายนะพี่น้องเด้อเน้นให้ที่สี่คู่หน้าและก็สี่คู่ท้าย ส่วนตรงกลางนะครับพี่น้องตรงกลาง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เซียนขอนแก่นในกันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับมาเบิ่งเลขกำลังวันครับเลขกำลังวัน สาม ห้า แปด เก้าก็สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ สาม ห้า สาม แปด สาม เก้า ห้า แปด ห้า เก้า แล้วก็ แปด เก้า นะครับพี่น้อง ส่วนเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบสอง นะครับ หนึ่ง กับ ศูนย์ สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก่าครับพี่น้องครับ วิ่งรูดหนึ่งจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ตัวกันก็คือ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้าเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า เซียนขอนแก่นจับคุยเรียบร้อยแล้วครับ มาเบิ่งกันต่อครับวิ่งรูดศูนย์จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นะครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ตัวกันก็คือ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้าเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นะครับส่วน ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า นะครับเซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาดูงบน้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่มีทุนหน่อยก็มาเบิ่งได้ตรงนี้นะครับ มาดูได้ที่นี่ที่เดิมนะครับ เด่นวิ่งรูดประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบสอง ก็คือ หนึ่ง กับ ศูนย์ นะครับก็สามารถกอดข้อกันมาได้คือเก่าครับพี่น้อง สามารถกอดข้อกันมาได้คือกันนะครับพี่น้อง ส่วนตัวประกบ หก กับ เจ็ด นะครับ สามารถกอดข้อกันมาได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อหกกับเจ็ดนะครับ มาเบิ่งพี่น้องเซียนขอนแก่นพาจับคู่นะครับ จับคู่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด นะครับพี่น้อง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด นะครับเซียนขอนแก่น เน้นให้ไปที่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หก นะครับ เอฟ ซี บ่มัก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หก ก็ไปที่ หนึ่ง หก ศูนย์ เจ็ด ได้คือกันครับพี่น้องครับ อ่ะมาเบิ่งครับหุ้นแรกแหกมานของเซียนขอนแก่นได้พี่น้องเด้อลาวสตาร์ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีบน อ่ะมาเบิ่งครับพี่น้องบน หก สาม หนึ่ง นะครับล่าง ศูนย์ ห้า นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง หนึ่ง บนนะครับพี่น้อง วิ่งหนึ่งบนจับคู่เจาะเน้นๆไปที่ หนึ่ง สามนะครับมาสาม หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ส่วนล่าง ศูนย์ ห้า นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่งศูนย์ล่าง จับคู่ ศูนย์ ห้า นะครับพี่น้อง มาศูนย์ห้าตรงๆแล้วครับพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับลาวสตาร์นะครับสองเด้งเด้อพี่น้องเด้อสองเด้งคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับลาวสตาร์นะครับมาเบิ่งกันต่อครับบ่เป็นการเสียเวลาเฉพาะกิจนะครับ บนหนึ่ง เก้า สี่ล่างหก แปดนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง หนึ่งนะครับพี่น้อง วิ่งหนึ่งบนจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่หนึ่ง เก้านะครับแต่ว่าไปอยู่ข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่ามาเฉพาะวิ่งนะครับสำหรับสายวิ่งได้เฮเด้อพี่น้องเด้อเฉพาะกิจนะครับ มาเบิ่งกันต่อครับมาตามกันต่อสำหรับสำหรับนอยรอบพิเศษ หรือว่านอยมัดรวมนะครับรอบพิเศษนะครับมาเบิ่งพี่น้องครับบนหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ล่างหนึ่ง แปดนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาวิ่งหนึ่งบนนะครับ มาวิ่งหนึ่งบนมาทั้งหลักสิบแล้วก็หลักร้อยนะครับพี่น้อง วิ่งหนึ่งบนส่วนล่างโอ้ยส่วนบนวิ่งศูนย์นะครับกอดข้อกันมาเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งศูนย์ตรงๆนะครับพี่น้องสายวิ่งก็ได้เฮนะครับพี่น้องครับวิ่งศูนย์ก็ได้เฮวิ่งหนึ่งก็ได้เฮครับพี่น้อง จับคู่หนึ่งศูนย์ตรงๆนะครับพี่น้องบน ส่วนล่างนะครับหนึ่ง แปดแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่งหนึ่งล่างนะครับ จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่หนึ่ง แปดนะครับ มาหนึ่งแปด ตรงๆเด้อครับพี่น้องเด้อ นะครับ สองเด้งคือกันครับพี่น้องสำหรับนอยรอบพิเศษนะครับ สองเด้งเด้อพี่น้องเด้อครับ มาเบิ่งกันต่อครับมาตามกันต่อสำหรับนอยรอบปกติ บน ศูนย์ ห้า เก้า ล่างสี่ แปดนะครับศูนย์ ห้า เก้าล่างสี่ แปดแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง ศูนย์บนนะครับพี่น้อง จับคู่ไปที่ศูนย์ ห้านะครับ นะครับ ไปอยู่ข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็จับเลขกำลังวันจับคู่วินกันที่ห้า เก้านะครับพี่น้องมาหาเก้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อสายวิ่งก็ได้ลูดสายวิ่งก็ได้เฮนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นก็เว้าผิดเว้าถูกนะครับสายวิ่งก็ได้ลูดว่าสั่น สายรูดนะครับสายวิ่ง ก็ได้ที่วิ่งศูนย์นะครับจับคู่ เลขกำลังวันจับคู่วินกันที่ห้า เก้านะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ทำตามเซียนขอนแก่นบอกก็ได้เฮคือเก้าครับพี่น้องห้า เก้านะครับ อ่ะมาเบิ่งกันต่อพี่น้องครับ วี ไอ พี นะครับ หน่อยรอบ วี ไอ พี บนสี่ สี่ สองนะครับ ล่างศูนย์ เจ็ดนะครับพี่น้องครับล่างศูนย์ เจ็ดแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง ศูนย์ ล่างนะครับพี่น้อง จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ศูนย์ เจ็ดนะครับ สำหรับงบน้อยก็มาที่ศูนย์ เจ็ดนะครับพี่น้องงบน้อยก็มาที่ศูนย์ เจ็ดตรงๆนะครับพี่น้อง วี ไอ พี มาที่ศูนย์ เจ็ดตรงๆเลยพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวเฮคือเก่าครับซ้ายวิ่งนะครับ วิ่งศูนย์นะครับจับคู่ จอดเน้นไปที่ศูนย์ เจ็ดก็มาศูนย์ เจ็ดนะครับงบน้อยก็ศูนย์ เจ็ดนะครับดีใจนะ เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ทำตามเซียนขอนแก่นบอกนะครับก็ได้เฮคือเก่าครับพี่น้องครับ สรุปแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ได้โชคได้ลาภนะครับเซียนขอนแก่นก็ ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันต่อนะครับมาตามกันต่อก่อนอื่นที่เซียนขอนแก่นก็ขออนุญาตเอาแนวทางวันที่ยี่สิบสาม เดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลงจากหน้าจอก่อนนะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะเอามาเบิ่งกันต่อนะครับมาตามกันต่อสำหรับแนวทางวันที่ยี่สิบสี่นะครับหลังจากสรุปผลไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาตามแนวทางวันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับมาเบิ่งพี่น้องครับเด่นวิ่งรูดนะครับ สองกับหนึ่งนะครับสำหรับสายวิ่งสรูดนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดสองนะครับ วิ่งรูดสอง สำหรับ เอฟ ซี บ่มักวิ่งรูดสองกลับไปวิ่งรูดหนึ่งได้คือเก่าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องมีทุนหลายนะครับก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก่าบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใดถ้ามีสองกับหนึ่ง ได้เฮแน่นอนครับพี่น้อง อ่ะ เอามาเบิ่งกันครับพี่น้องครับวิ่งรูดสอง จับคู่ นะครับ จับคู่ ชุดเด่นนะครับพี่น้อง จับคู่ชุดเด่นสองหนึ่ง หนึ่งชุดนะครับ อ่ะพี่น้องเซียนขอนแก่น คือจังช่องแคบจะเดี๋ยวขึ้นก็ทั้งบนก็ได้พี่น้องเด้อนะครับ อ่ะ แคปหน้าจอไว้จะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับวันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ จับคู่ชุดเด่นก็คือสองหนึ่งหนึ่งชุดเบิ้ลก็คือสองสองหนึ่งหนึ่งนะครับ มาเบิ่งครับพี่น้องวิ่งรูดสองเซียนขอนแก่นที่พาจับคู่ครับ วิ่งรูดสองจับคู่จอดเน้นๆไปที่ สองสี่ สองห้า สองเจ็ด แล้วก็ตามมาด้วยสองแปดนะครับ ส่วนวิ่งรูดหนึ่งจับคู่จอดเน้นๆไปที่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดแล้วก็ตามมาด้วยหนึ่งแปดนะครับ เน้นให้ที่สี่คู่หน้าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เน้นให้ที่สี่คู่ท้ายนะครับ สำหรับตรงกลางครับพี่น้อง ตรงกลางนะครับ อ่ะสำหรับตรงกลางนะครับพี่น้องตรงกลางสองหก หนึ่งหกนะครับเซียนขอนแก่นให้กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อหนึ่งหกสองหกนะครับเซียนขอนแก่นให้กันทุนไว้นะครับ อ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง อ่ะ สำหรับเลขกำลังวันนะครับเลขกำลังวันก็คือ หนึ่งสี่เจ็ดแปดนะครับก็สามารถนำมาวินกันได้ที่ หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสี่เจ็ดสี่แปดแล้วก็เจ็ด แปดนะครับพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ งวดประจำวันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิ่งรูดสองกับหนึ่งก็สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก่าครับพี่น้องวิ่งรูดสองจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด สองแปดนะครับ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด สองแปดนะครับสองหนึ่งเซียนขอนแก่นก็จับให้คู่เลยเด้อพี่น้องเด้อสองหนึ่งนะครับ สองสี่ สองเจ็ด สองแปดนะครับจับคุยเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ อ่ามาเบิ่งกันต่อครับวิ่งรูดหนึ่งจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ นะครับหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับเซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาเบิ่งครับพี่น้องสำหรับงบหน่อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่มีทุนหน่อยนะครับ ก็มาดูได้ที่เดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง สำหรับ เอฟ ซี ที่ทุนน้อยนะครับก็มาดูได้ที่นี่ที่เดิมนะครับพี่น้องเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบสอง หกสิบแปดนะครับเด่นวิ่งรูดสองกับหนึ่งก็สามารถกอดข้อกันมาได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อสามารถกอดข้อกันมาได้คือกัน สำหรับตัวประกบนะครับพี่น้องสามเก้านะครับ ก็สามารถกอดข้อกันมาได้คือกันครับพี่น้องสามเก้านะครับพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งครับเซียนขอนแก่นที่พาจับคู่พี่น้องครับ อ่ะจับคู่นะครับ สองสาม สองเก้า หนึ่งสามหนึ่งเก้านะครับ สองสามสองเก้าหนึ่งสามหนึ่งเก้านะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่ หนึ่งสาม แล้วก็ สองเก้านะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่สองเก้าแล้วก็หนึ่งสามด้วยพี่น้องเด้อชอบส่วนตัวหนึ่ง สาม สองเก้าหรือว่าสองเก้าหนึ่งสามเน้นให้ไปที่สองเก้าหนึ่งสาม เอฟ ซี บ่มักสองเก้าหนึ่งสามก็ไปที่สองสามหนึ่งเก้าได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำหรับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ สำหรับวันที่ยี่สิบสี่ ลาวพัฒนาก็มาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับเซียนขอนแก่นบ่ได้นำแนวทางมาสรุปเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ไปเบิ่งเอาครับพี่น้องอ่า เอฟ ซี ท่านใดบ่อยากไปเล่น ดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ วี ไอ พี ไม่ชอบก็บ่ต้องไปเด้อพี่น้องเด้อตามเซียนขอนแก่นก็ได้ครับพี่น้องอ่า มี หุ้นนอยรวมนี่แหละครับพี่น้องครับ อ่า ลาวสตาร์เฉพาะกิจ นอยรอบพิเศษ นอยปกตินอย วี ไอ พี แล้วก็ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับที่เน้นให้นะครับพี่น้อง เน้นให้ไปที่ลาวสตาร์เฉพาะกิจ พิเศษปกติ วี ไอ พี ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับพี่น้อง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น ถ้าบ่ไปดาวโจรดาวโจรปกติค่ะ บ่เป็นอย่างเนาะพี่น้องเนาะถ้าอยากไปก็ไปได้คือกันครับพี่น้องอ่ะ สำหรับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอฟ ซี ทางช่องเข้ามาแล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับพ่อพ่อแม่แม่นะครับพี่ๆน้องๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับพี่น้องเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆอัปเดตใหม่ๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับเข้าไปในช่อง YouTube นะครับ พิมพ์ภาษาไทยบอยไม้สระอีทอทหารสระอีอย่าลืมใส่จุดพี่น้องหลังจากใส่จุดแล้วก็จิ้มไปตรง บี ที นะครับพี่น้องจิ้มไปตรง บี ที นะครับ รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินมันก็จะเด้งขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินมันก็จะเด้งขึ้นมาหลังจากนั้นนะครับ เอฟ ซี ทางช่องค่ะจิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งนะครับจิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับหลังจากนั้นมันก็สิเด้งขึ้นมาให้ เอฟ ซี ทางช่องได้กดติดตามนะครับพี่น้องครับอ่ะ เซียนขอนแก่นก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทางช่องที่ กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง อ่ะ สำหรับท่านใดยังไม่ทันกดติดตามก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเซียนขอนแก่นไว้นะครับกดติดตามไม่เสียตังค์หรอกพี่น้อง กดติดตามบ่ได้เสียตังค์เด้อพี่น้องเด้อสำหรับ หุ้นน้อยรวมลาวดาวโจนนะครับ สำหรับเซียนขอนแก่นค่ะนำแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เป็นแค่แนวทางให้กับ เอฟ ซี ทางช่องเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็ฝากพี่ตอนน้องแต่เพียงตอนนี้นะครับพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องค่ะอยากพักผ่อนเนาะครับเซียนขอนแก่นก็ อยากพักผ่อนมันดึกเนาะครับพี่น้องเนาะมันดึกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นฝากพี่ตอนน้องแต่เพียงตัวนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ